The Truth เจาะลึกจริง
มาติดตามเจาะลึกจริงกันค่ะ เปิดลึกเงิน 5 ล้านฟันธงนายกไม่แจก ถอดตัวเลขสสฝ่ายรัฐใช้เท่าไหร่ จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงหนึ่งค่ะ ทางด้านของนายวิสารเตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทย ลุกขึ้นอ้างว่านายกค่ะมีการแจกเงินให้กับสสจำนวน 5 ล้านบาท เพื่อแลกกับการลงคะแนนโหวตไว้วางใจที่ห้องชั้น 3 ต่อมาค่ะทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวค่ะก่อนเดินทางกลับอย่างอารมณ์ดี เมื่อถามถึงข้อกล่าวหาแบ่งเงิน 5 ล้านบาทให้กับสสนั้นจริงหรือไม่พลเอกประยุทธ์ค่ะก็หัวเราะเมื่อถามว่ามีการแจ้งความหรือไม่พลเอกประยุทธ์ก็กล่าวว่าก็เป็นการพูดในสภาก็พูดไปผมคุยกับนายชวนหลีกภัยประธานสภาแล้วบอกว่าไม่มีอะไรขออย่าไปออกข่าวอะไรที่เสียหายเราก็บอกท่านชวนให้ตรวจสอบว่ามีอะไรหรือไม่แต่ท่านชวนบอกว่ามันมีกล้องอยู่แล้วมันไม่มีใครไปทำอะไรหรอกมันทำไม่ได้ผมไม่ใช่คนแบบนั้นทุกคนมาทักทายผมคารวะผมเพราะไม่ได้เจอกับเขาก็มาให้กำลังใจนายกผมไม่ทำบ้าๆบอๆแบบนั้นผมไม่ทำถุงขนมอยู่แล้วต่อมาค่ะทางด้านของนายไทยกรพลสุวรรณแกนนำกลุ่มไทยไม่ทนก็ได้ออกมากล่าวถึงกรณีดังกล่าวด้วยโดยพบว่ามีการแชร์คลิปของนายวิสารช่วงอภิปรายกล่าวหานายกรัฐมนตรีพร้อมกับข้อความด่วนสสวิสารเตชะธีรวัฒน์ประกาศกลางสภาว่านายกประยุทธ์จ่ายเงินให้สสคนละ 5 ล้านบาทเพื่อโหวตสนับสนุนตนเองจ่ายเงินที่ห้องรับรองนายกชั้นที่ 3 อาคารรัฐสภาเวลานี้อภิปรายไม่ไว้วางใจ และได้มีการโพสต์ต่อว่าเจ้าสัวพลังงานขนเงินพันล้านซื้อสสให้โหวตไว้วางใจประยุทธ์จ้างโหวตคนละ 5 ล้าน 250 เสียงเท่ากับ 1,250 ล้านบาทข้อมูลลับรถที่ขนเงินไปแจกที่สภาวันนี้เป็น Ford Everest สีดำติดฟิล์มดำมืดใช้ชายหัวเกลียน 7 ชุด ชุดละ 3 คนขนเงินเข้าสภาโดยเอาเงินใส่กระเป๋าเอกสารใบใหญ่แบบลากพฤติการนี้คือลากกระเป๋าคนหนึ่งคุ้มกัน 2 คนทยอยเดินเข้าประตูด้านหลังติดอาคารจอดรถฝั่งสสอย่างไรก็ตามค่ะถ้าหากทางด้านของพลเอกประยุทธ์แจกเงินให้กับสสคนละ 5 ล้านจริงตามที่ถูกกล่าวหานั้นคงจะไม่แจกแต่สสพรรคพลังประชารัฐที่มีจำนวนสสทั้งหมด 121 คนแต่ถ้าแจกคนละ 5 ล้านก็เท่ากับ 605 ล้านซึ่งถ้านายกจะแจกเงินก็ต้องแจกทั้งฝ่ายของรัฐบาลที่มีสสทั้งหมด 275 คนถ้าให้คนละ 5 ล้านก็จะเป็นเงิน 1,375 ล้านบาท เพราะถ้าจะแจกแต่สสพรรคพลังประชารัฐหรือแจกแค่บางคน ถ้าอีกพรรครู้หรืออีกคนรู้ก็จะน้อยใจหรือว่าโกรธได้ แต่ก็อาจจะมีการนำพาค่ะไปสู่การโหวตไม่ไว้วางใจได้ ซึ่งก็ได้ข้อสรุปว่าการลงทุนเงินจำนวนมหาศาลเพื่อให้โหวตไว้วางใจนายกรัฐมนตรีไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงค่ะ เนื่องจากเรื่องดังกล่าวยังสามารถตรวจสอบได้ เพราะในรัฐสภามีกล้องวงจรปิด ซึ่งทำให้การตรวจสอบสามารถทำได้อย่างง่ายดาย
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ